สวัสดีครับ สุขสมบูรณ์เครน บริการให้เช่ารถเทรลเลอร์ชลบุรีครับ อยากขนของใหญ่ๆ เข้าออกโรงงานหรือท่าเรือ โทรหาพี่แต้มได้เลย รถเทรลเลอร์ของเฮาคือรถบรรทุกขนาดใหญ่ที่ใช้ขนของที่หนักมากๆ หรือยาวเกินกว่าที่รถ 10 ล้อทั่วไปจะขนได้ครับ เหมาะสำหรับงานที่ชลบุรีมาก รถเทรลเลอร์เหมาะกับงานที่ชลบุรีแบบใดบ้าง หลักๆ เลย คืองานในนิคมอุตสาหกรรม เช่น ขนย้ายเครื่องจักรโรงงาน งานโลจิสติกส์ที่เกี่ยวกับท่าเรือแหลมฉบัง เช่น ขนตู้คอนเทนเนอร์ และงานก่อสร้างขนาดใหญ่ เช่น ขนโครงสร้างเหล็กหรือแผ่นคอนกรีตครับ ข้อดีของการเช่ากับเฮาคือหยัง มีรถหลายแบบ มีทั้งพื้นเรียบและหางโลเบด ให้เลือกตามความเหมาะสมของสินค้า เจ้าของคุยเอง โทรมาคุยกับพี่แต้มได้เลย ตัดสินใจไว ราคาคุยกันได้ ครอบคลุมภาคตะวันออก เฮาไปได้เบิดทั้งชลบุรี ระยอง ฉะเชิงเทรา จันทบุรี ตราด ปราจีนบุรี และสระแก้วครับ อยากขนของใหญ่ๆ ให้งานจบไว โทรหาพี่แต้มได้เลย 081 246 9298 หรือแอดไลน์มาที่ @sbc.cr ครับ แค่โทรหาพี่แต้ม เรื่องรถกะจบ